สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจัดเป็นต้มแซ่บเล้งรสเด็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาเล้งล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปต้มลวก1ครั้งนะคะเพื่อนๆ ลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ พอ ลวกสักประมาณสัก3 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะจากน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักขึ้นค่ะ พอเราตักขึ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็พักเอาไว้แล้วก็ทำน้ำซุปเลยค่ะ วันนี้เราจัดกันแบบแซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะตักเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้นะคะแล้วเราก็มาทำน้ำซุปต่อเลยค่ะ เอาน้ำตั้งไฟนะคะใส่รากผักชีลงไปนะคะตามด้วยกระเทียมค่ะเพื่อนๆนะคะกระเทียมกลีบนะคะเพื่อนๆแล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปนะคะใส่เกลือไปสัก1ช้อนชาก่อนนะคะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เอาเล้งที่เราลวกไว้เมื่อครู่นะคะใส่ลงไปต้มเลยค่ะ อันนี้เราจะต้มใช้เวลา ประมาณ 15-20 นาทีนะคะเพื่อนๆต้มไปเรื่อยๆนะคะจากน้ำเดือดเนี่ย ต้มไป15 นาทีแล้วก็หรี่ไฟให้อ่อนนะคะก็ต้มไปอีก10 นาที นะคะ แล้วก็พยายามช้อนฟองออกนะคะเพื่อนๆน้ำเขาจะได้ใสค่ะ พี่การก็ต้มทิ้งเอาไว้เลยค่ะ เสร็จ ช่วงเวลาที่ต้มนะคะเราก็มาทำการคั้นมะนาวสดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินของแซ่บๆกันเลยค่ะเพื่อนๆพี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะเล้งแซ่บๆอร่อยนะคะ ทานเป็นกับแกล้มอร่อยฟินเวอร์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเราก็จัดการบุบกระเทียมนะคะ เมนูพี่การจะแปลกนะคะใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยเพื่อความหอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยพักเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจียวกระเทียมนะคะ ต่อไปเราก็หั่นผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งก่อนเลยค่ะ หั่นใส่เยอะๆหอมๆนะคะเพื่อนๆซอยเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เครื่องปรุงเราก็ไม่ได้มีมากมายเยอะแยะนะคะก็มีกระเทียมน้ำปลาน้ำมะนาวพริกแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ก่อนอื่นก็เอาน้ำมันตั้งไฟนะคะใส่ในกระทะพอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เล้งทั่วไปก็ไม่ได้ใส่นะคะกระเทียมเจียวแต่พี่กาญจน์ใส่กระเทียมเจียวเพราะว่าต้องการความหอมนะคะเพื่อนๆพอเหลืองได้ที่เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะแล้วเราก็มาตำพริกขี้หนูสดๆของเราเลยค่ะจัดเลยไปค่ะพริกขี้หนูของเราเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะแซ่บแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ พอเราตำพริกได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเอาน้ำซุปจากน้ำต้มหมู เล้งหมูเมื่อครู่เนี่ยค่ะใส่ถ้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ผสมเลยค่ะ พริกก็ใกล้แหลกแล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปเราตักมาแล้วนะคะเราก็เอาน้ำมะนาวใส่ไปในน้ำซุป1 ทัพพี ครึ่งนะคะใส่ลงไปก่อนตามด้วยน้ำปลานะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ตักพริกที่เราตำไว้นะคะใส่ลงเลย ใส่ในชามผสมนะคะเพื่อนๆชิมรสเอาตามชอบ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆชอบเค็มก็ใส่เค็มใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดหน่อยนะคะ พี่กาญจน์เอารสได้ที่แล้วพี่กาญจน์ก็จัดเลยค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ด้วยผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จัดการราดลงไปตัวเล้งที่เราตักใส่ถ้วยไว้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ราดเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียว หอมๆที่เราเจียวไว้เมื่อครู่นะคะ ใส่ลงไปเลย อร่อยฟินเวอร์แน่นอนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะใส่กระเทียมเจียวเรียบร้อยใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มแซ่บเล้งรสเด็ดของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ